สังเกตที่สีน้ำซุปนะครับนี่นะฮะสีน้ำซุปก็จะเป็นออกแบบเหลืองทองนะครับจะไม่ได้แบบเป็นน้ำซุปใสที่แบบใสแบบสีใสๆขาวๆนะครับสวยนะครับนี่นะฮะ ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานน้ำขายดูครับสูตรนี้ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติแล้วก็เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูก๋วยจั๊บน้ำใสเครื่องซุปที่จะตุ๋นน้ำซุปต้มน้ำซุปนี่นะฮะก็จะมีขาไก่นะครับแล้วก็จะมีไก่แก่แล้วก็มีขาตั้งนี่นะฮะขาตั้ง แล้วก็เป็นกระดูกเล้งนะครับแล้วก็พิเศษ ก็จะเป็น ขาแฮมเป็นแฮมยูนานนะครับนี่นะฮะ แฮมยูนานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะใส่ไปประมาณสองก้อนเครื่องซุปนี่นะครับท่านผู้ชม ก็ลวกทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะกระดูกเล้งนะครับกระดูกเล้งพอลวกเสร็จมันจะมีมันอยู่ตามสันหลังตรงนี้นะครับต้องเอาออกให้หมดนะครับตัวนี้จะทำให้น้ำขุ่นนะครับน้ำจะไม่ใสนะครับขาตั้งก็เช่นกัน ก็จะมีพอลวกจะมีเลือดมีอะไรล้างออกทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็เครื่องปรุงที่เติมลงไปในน้ำซุปนะครับก็จะมี เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลกรวดนี่นะฮะแล้วก็จะมี เป็น ซอสปรุงรสนะครับหรือจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองหนึ่งถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วเครื่องเทศเราก็จะใส่เป็นรากผักชีแล้วก็กระเทียม แล้วก็ พริกไทยเม็ดขาวพริกไทยเม็ดขาวจะเยอะนิดนึงสำหรับสูตรน้ำซุปก๋วยจั๊บนี่นะฮะจะมีกลิ่นพริกไทยโดดเลยนะครับนี่นะฮะจะได้กลิ่นพริกไทยที่แรงนิดนึงนะครับสำหรับสูตรน้ำซุปก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราจะห่อ เป็นเครื่องเทศเรานะครับเราก็จะมีผ้าขาวบาง พริกไทยลงไป ใช้เชือกผูกเลยครับ วันนี้จะใช้เป็นเตาถ่านตุ๋นให้ชมกันนะครับใช้หม้อเบอร์ใหญ่นิดนึงเติมน้ำประมาณอ่าสิบลิตรนะครับ ลงไปขาแฮมลงไปก่อนเลยครับนี่นะฮะ ก้อนนะครับ ลงไปเลยครับ ตามด้วยขาไก่ลงไปเลย ไก่แก่นะครับแนะนำให้ใช้ไก่แก่นะครับอ่าจะดีมากนะครับขาตั้งลงไปเลยครับ ไปครับ ก็ตามด้วยกระดูกเล้งนะครับ ลงไปครับ เราจะยังไม่ลงเครื่องเทศแล้วนะครับเดี๋ยวรอตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาลงเครื่องเทศนะครับ คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะฟองนะฮะ ค่อยค่อยช้อนออกไปนะครับ ตัวนี้อาจจะทำให้น้ำซุปไม่ใสนะครับถ้าเกิดไม่ช้อนออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นฟองนี้นะครับ ช้อนฟองออกไปเรื่อยนะครับโอเคเดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาลงรสชาติแล้วก็เครื่องเทศกันลงเครื่องเทศเลยครับลงไป เราก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างนะครับเกลือลงไปเลยครับผงปรุงรสนะครับลงไปเลย น้ำตาลกรวดครับลงไปครับ ซอสปรุงรสครับลงไปครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนี่นะฮะหรือจะใส่เป็นกระเทียมดองเป็นหัวด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับลงไปเลยครับ ใช้ไฟอ่ะประมาณกลางๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปถ้าเกิดน้ำซุปเราเดือด แรงเนี่ยน้ำซุปเราจะขุ่นนะครับจะไม่ใสเป็นสีเหลืองทองนะครับใสจริงนะครับเคล็ดลับก็คือท่านผู้ชมอย่าลืม อ่าคอยตัก ฟองออกนะครับฟองที่มันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็ช้อนออกไปนะครับนี่นะฮะ แต่ที่จะไม่รอนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปท่านผู้ชมดูกันก่อนก็จะ ตักน้ำซุปก่อนเลยไปทำ จัดหน้าตาให้ชมสักหนึ่งชามนะครับสังเกตที่สีน้ำซุปนะครับนี่นะฮะสีน้ำซุปก็จะเป็นออกแบบเหลืองทองนะครับสวยนะครับนี่นะฮะ ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานน้ำขายดูครับสูตรนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ชมคลิปแล้วชอบยังไงถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ